ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ พอดีวันนี้นะครับก็เพิ่งจะออกมาจาก กรมการปกครองข้างในนะฮะเพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธเขาสงสัยนะครับว่าจากการที่มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ กองสนับสนุนอิสลามพิการทัศน์ นะครับที่อยู่ในกรมการปกครองที่ชั้น 4 เนี่ยฮะ ที่เราเคยมาเยี่ยมเยียนอยู่หลายครั้งนะครับ ว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าได้ย้ายไปอยู่กรมน.แล้วนะฮะ เพราะว่าเห็นว่ามีคำสั่งว่าให้ไปอยู่เป็น สำนักความมั่นคงภายในใช่ไหมครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้ผมก็เลยกับพี่บาโวก็เลยแวะขึ้นไป นะครับทักทายนะครับแล้วก็ไปสอบถามนะครับว่า เพื่อนศาสนิกของเราเนี่ยฮะ จากเดิมเนี่ยที่อยู่ในกรมการปกครองชั้น 4 นะฮะ กองสนับสนุนอิสลามพิการทัศน์เนี่ยฮะ เป็นไงบ้างนะครับ ก็เนื่องจากขึ้นไปก็ยังอยู่เพียงแต่ว่า พอสอบถามเจ้าที่แล้วเนี่ยคือ เดี๋ยวเขาจะมีการย้ายไปอยู่อีกตึกหนึ่งนะครับที่ปิ่นเกล้านะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ ส่วนจากเคย อยู่กองก็ตอนนี้ก็เป็นสำนักเป็นส่วนละ นะครับอยู่เป็นส่วนแต่ว่ายังอยู่ภายใต้ของกรมการปกครองอยู่ นะครับ ก็ไม่ได้ไปย้ายไปอยู่กรมน.อย่างที่เข้าใจผิดกันนะครับ เพียงแต่ว่า ย้ายลงมานะครับจากกองก็เป็นส่วนแทนนะครับแต่ยังอยู่ในกรมการปกครอง อยู่นะครับแต่ช่วงนี้ยังใช้พื้นที่แบบเดิมหลายคนอาจจะเข้าใจว่าทำไมยังมีป้ายเป็นกองสนับสนุนอิสลามเจนคัสอยู่ในชั้น 4เหมือนเดิม พอดีคำสั่งมันทึ่งมาเมื่อเดือนธันวานะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีการแก้ไขแต่อีกเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะย้ายไป นะครับอยู่ที่ปิ่นเกล้าแถวๆกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะทางเจ้าที่ที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาแจ้งข่าวมาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมารายงานให้ทราบความคืบหน้าครับ นะครับ ก็อปส.ก็แวะมานะครับแจ้งข่าวครับขอบคุณและสวัสดีครับ จากกรมการปกครองครับสวัสดีครับ